กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆ นางงามต่างก็จับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการประกวด Miss Universe ปี 2025 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีภาพของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะคะประธานคณะเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 ค่ะจับมือสมานฉันท์กับทางด้านของราอูลนักธุรกิจชาวเม็กซิโกค่ะหนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กรนางงามจักรวาลนะคะโดยก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีปัญหากันแต่ว่าใดๆนะคะทั้งสองคนก็ได้มีการจับมือกันค่ะเพื่อต้อนรับโอมาฮาฟูดนักดนตรีแล้วก็นักธุรกิจชาวฝรั่งเศสนั่นเองซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินและคนที่จะมาขึ้นแสดงเปียโนในรอบตัดสินเวที Miss Universe นะคะในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ค่ะแต่ว่าใดๆนะคะกลับมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมเมื่อทางด้านของโอมาฮาฟูดนะคะคณะกรรมการคนดังกล่าวค่ะได้มีการออกมาประกาศขอถอนตัวจากคณะกรรมการตัดสิน Miss Universe ปี 2025 โดยทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของโอมาฮาฟูดค่ะได้มีการออกมาแฉถึงความไม่โปร่งใสของการตัดสินที่มีการคัดเลือก Top 30 นะคะจากรอบ prelim ไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองก่อนที่จะมีการประกวดจริงนะคะและเลือกโดยที่คณะกรรมการทั้ง 8 คนค่ะคุณผู้ชมไม่ได้อยู่เลือกด้วยนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของโอมาเนี่ยยังแฉอีกค่ะว่าหนึ่งในคนที่เลือก Top 30 ไว้รอแล้วยังมีความสัมพันธ์กับนางงามในกองประกวดอีกด้วยค่ะซึ่งโอมานะคะยังอ้างเพิ่มเติมค่ะว่าได้มีการพูดคุยกับราอูลเพื่อขอให้มีความโปร่งใสนะคะในการให้คะแนนผู้เข้าประกวดแต่ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมราอูลเนี่ยได้มีการปฏิเสธนะคะซึ่งก็เป็นเหตุผลสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจลาออกไม่ขอเป็นส่วนหนึ่งของการหลอกลวงค่ะแล้วก็ไม่ขอขึ้นโชว์เปียโนเพลงที่ตัวเองได้แต่งไว้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะและหลังจากที่ทางด้านของโอมาฮาฟูดค่ะได้มีการประกาศถอนตัวนะคะจากการเป็นคณะกรรมการตัดสินทาง Miss Universe เนี่ยก็ได้มีการประกาศให้หลุยเฮเลเดียค่ะนักร้องชาวฟิลิปปินส์ได้ขึ้นโชว์แทนทางด้านของโอมาฮาฟูดนะคะและจากนั้นคุณผู้ชมทางด้านของราอูลเองก็ได้มีการออกมาแถลงการโต้ตอบจาก Miss Universe ค่ะโดยได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดของโอมาฮาฟูดนั่นเองพร้อมกับยืนยันค่ะคุณผู้ชมมุ่งมั่นต่อกระบวนการที่โปร่งใสนั่นเองนะคะโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมที่ทางด้านของแฟนๆนางงามต่างก็จับตามองกันไม่น้อยนะคะหลังจากที่ทางด้านของโอมาฮาฟูดได้มีการออกมาแฉถึงความโปร่งใสของการตัดสินที่มีการคัดเลือก Top 30 จากรอบ prelim ไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆนะคะเรื่องราวข้อเท็จจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะก็ต้องรอให้หลายๆฝ่ายนะคะออกมาชี้แจงกันอีกครั้งละค่ะ